พ่อ
เพชรคนเดิมสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผมเมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทาง ของพ่อยาวกันต่องวดโศกหมานน้ำพ่อยาวบ่เนาะพี่น้องเขาเนาะ
ลุกท่อนตัวสั่น
เออ พ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
อ่าว่าดีว่าดีละว่าดีว่าดีทุกคน
โอ้ยพ่อบ่ได้อันนั่นซ้ำ
ลางบ่มาเนาะ
บ่ได้ซ้ำ ล่างบ่มากก็บ่เป็นหยัง แต่แต่ว่าบทมันเข้าตรงๆที่
อืม
พ่อให้วิ่งเจ็ดกับสองมานำกันตลอดบ่ไง
เออมันมานำกันได้สองกับเจ็ด
หลักฐานแต่ว่าก็ฟังในคลิปก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เออ
พ่อว่าเจ็ดกับสองมันมานำกัน
มานำกันได้
คือยังจับคูณกับเขาตรงๆนี่ให้บนนี่
อ่า
อันนี้เลขฝันเนาะ
เรียกฝัน
เลขฝัน
<laughs> เรียกฝันดอกนั่น
เออเลขฝันว่าเขาแต่ว่าเลขคำนวณนี่เขาตรงๆเลยนี่
อืม
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ บนวิ่งเจ็ดกับสองมานำกัน
มันออกตัวได้แทบอ่ะนี่
กอดข้อกันมา
มันออกเจ็ดสอง
ส
ค่ะเจ็ด
สองสอง
นี่
เจ็ดสองบนค่ะ
สองเจ็ดสอง
โอ้
เลขล่างออกศูนย์เก้าพอ
อืม เขาบ่ได้เบิ่งนี่หัวก็มันโอ้โหมันออกตัว
โอ้พ่อหัวตะมา
อ๋อ
ได้เนาะว่าซั่น
ตะโคกที่ไปเอาไม้ที่
ไปเอาไม้นั่นล่ะไปเอา
อืม
อันนั้นน้ำกับไม้อันนี้น้ำนี่ล่ะ
โอ้ค่ะ
ไม้พงยาวน้ำกับไม้อันย้ายว่าเอา
โอ้
ขั้นเบ็ดไว้น้ำในเด้อนะ
โอ้ขั้นเบ็ด
โอ้ค่ะ
ขั้นเบ็ดปิด
มันคือซื้อดีเลย ซื้อดี
ขาดได้หั่นน่ะ
ฮะ
ขาดเอาไว้เพิ่น
คาดเอา
มันคือซื้อดีใช่
แล้วเพิ่นว่าจะเอาซุ่มหนักมาให้เด้อว่าซั่นก็เลยหาซุ่มมันโกนไม่ข่อยแน่ว่าซั่นไปคิดเบ็ดละยายก็ไปคิดเบ็ดพุ่นละจัง
อืม ค่ะ
ลุบลุบตัวสันว่ามันสิมาฮอดขั้นลางบ่แม่น
อืม
แต่ธรรมดา
เอามันก็เข้าบนได้ล่ะ
แต่ธรรมดา ธรรมดาตามซื้อถ้าเก่าสิซื้อเจ็ดสองเลย
โอ้ย
อืมค่ะ
แต่ว่าบัดนี้ห้างที่มันบ่มานำกันมันมาตัวเดียวมันไหม
ค่ะ
คือสูตรบนมันจะเป็นจังซี่
โอ้ครับ
ห้างเทียนมานำกันห้างเทียนมาตัวเดียวนะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ตามเฮ็ดตามเฮ็ดซื้อมาแตะเก่านั่น ซื้อเจ็ดสองโลดนะ
โอ้ย
อืม
แต่ว่าขันสองมาจะอยู่ท้ายโลดนะ
เสียดาย
ค่ะ
โอ้ย
ขันตามตามพ่อเว้านั่นบ่
พ่อพ่อกับพ่อก็เว้าอยู่
ค่ะค่ะ
เออขันสองมาจะอยู่ท้ายโลด
ก็เบิ่งคลิปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้
เออ
อืมค่ะ
พ่อเพิ่นว่าสองสิเป็นหลักหน่วยอยู่
อืม แต่มันมาว่ามันมันมันก็ ก็บ่แน่นอนดอกนี่คันห้าถ้วยถึงก็คือว่าถือคือว่ากิน
เออแม่น
ค่ะ
<laughs> ของธรรมดา มันเป็นของธรรมดา
อืมอันคันถ้วยถือก็ถือว่าแม่น
ว่าแม่น
แต่ว่าเอฟ
นั่นล่ะ
ซี คือยังกัน ย่องแต่พ่อแต่ว่าแต่พ่อเว้าดีแท้
นั่นล่ะ มันก็เฮ็ดจังได๋ล่ะเนาะเฮาก็เว้าจังซี่ล่ะเนาะคันสิให้มันถาวรมันคงประกันคือบ่บ่เอานะ
สิให้สิให้ว่ารับประกันบ่
ค่ะ
รับประกันเพราะเท่านั้นเปอร์เซ็นต์เท่านี้เปอร์เซ็นต์ก็ว่าบ่ได้เพราะว่ามัน
บ่รับ ว่าบ่ได้
มันเป็นไปบ่ได้นั่นแม่ของหมู่นี้แม่
ครับ
อืมคันหามันสิออกหามันถูกอ่าจังว่าแม่นจังว่านั่นดวงเฮา
ค่ะ
อยู่กับดวงนี่อันนี้คืออยู่ดีนี่
ครับ
ยังนั่งคืออยู่ดีบางหันมันออกเลยเนาะมาตะโคกบ่ได้ไปเสียบโทรศัพท์ไว้เดี๋ยวกูจังสิกดเบิ่ง
โอ
อ๋อ ค่ะ
้
มันแม่นบ่
โอ้
มาหาพ่อพ่อเจอพอดีเนาะค่ะ
เนาะว่าซั่น
พ่อมาตะโขกติ
เออมาตะโคกกับมาโดนเตือนเวลามาก็อาบน้ำอาบในก็เลยมาเขียนไม้นั่นแหละ
โอ้ โอ้มา โอ้ย อาบน้ำแล้วก็ยังมานั่งจักตอกอีก
เออแล้วมาเฮ็ดอันนี้ฮะมาฮอดก็บ่ทันได้เอาก็เราอันนั้นไว้ให้ยายก่อน
อืม
หายายมาเจ้าได้ไม้ข่อยบ่เฒ่าก็สิว่านั่นเด้ก็สิได้ว่า
ค่ะ
<laughs> คันไปบ่ได้มาก็สิว่าให้เฮา
อืม
ไปเดินดง
จะหากระดาษลืมลืมกระดาษพอ
อืม
ลืมแล้วก็ย่างมาเลย
จะหากระดาษมาเขียน
มันมีตัวหนึ่งอยู่ของสิบเก้านั่น มัน มัน มันเขียนสั้นๆนะ
ยังมีกระยังมีกระดาษช่วง
มีนั่น
มันการของมันนี่เนาะเฮามันก็ เฮ็ดไปตามมันนั่นบ่แม่นเลขกันอันเฮาดอกทางเลขเฮา
เดี๋ยวมาสิหาให้
คันมันฝันก็หัก ประกบก็ บ่เท่าใดดอกฝันก็ได้ห่างเที่ยก็ ว่าเป็นตัวมันก็บ่เป็นให้เฮาดอก
นั่นน่ะ เออ
โลกก็ได้
วิ่งเข่าอยู่เขียนสั้นๆเลย เอาพ่องวดนี้เป็นยังไงพ่องวดนี้
อืม
เข้าข้าวเข้าข้าว เข้าข้าว เอาเลขวิ่งนี่ คือแม่นแต่กอดข้อกันมาลองซองแต่
ให้พ่อนั่นก่อนเป็นหยังล่ะ ให้เฮ็ดก่อนเป็นหยังล่ะ
เอาเสือบๆจะ
มันจะมานั่งคิดเนี่ยมันสิ
นั่งคิดบ่ได้แล้วพ่อ
คูณหารบ่ได้ดอก
นั่งคิดบ่ได้ดิ เอาเอาเอาเลขติดเลขวิ่งไปก่อนก็ได้พ่อเลขวิ่งไปก่อน เลขมันออก สอง สองเจ็ดสอง เลขมันออกสองเจ็ดสอง
หกหนึ่ง
หกกับหนึ่งนะพ่อ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งนี่หกกับหนึ่งนี่บนหรือล่างพ่อ
บน
บนหกหกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งบน
หกกับหนึ่ง
เอานั่นไปเอานั่นไปก่อน
หกกับหนึ่ง นั่นละ
เขียนบัญชีไปก่อนเดี๋ยวไปลอกเอาไหมลืมกระดาษ ที่หนึ่ง
สิบหก มิถุนา
เอาไปก่อน
มอ มอมาสระอี
มิถุนา สิบหกปี
อืม ค่ะ
ครับงวดสิบหก
อันอัน
งวดสิบหกนะคะ
อันนี้อัน
เอาเอาข้าวๆไปก่อนครับ
อันนี้หนึ่งมิถุนาสิ
ค่ะงวดเบิ่งหนึ่งหั้น
ครับงวดมงหนึ่งหัน
หนึ่งมิถุนาค่ะ ออกไปแล้วค่ะ
อืม
เอานั่นไปก่อน
อ๋อมาที่ตรงกับมือเหมือนกันล่ะ
บน อันนี้บนหรือล่างก็พอ
บน
บนเนาะ
หกกับสองโอ้หกกับหนึ่ง
อืม เอาเลขวิ่งไปก่อน เลขวิ่งไปก่อนหก เขียนใส่ล่างก็ได้
หกกับหนึ่ง
หก เอาหกกับหนึ่งไปก่อนเนาะพ่อเนาะเลขวิ่ง
อืม
<laughs> นับ <laughs> พ่อกำลังคิดอยู่เนาะค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพอ คิดกัน
เออบนแล้วเนาะหกกับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เลขหัวจะออกพันพอสมงเนาะพ่อ
โอ้ท่านหูดินี่
อืมแต่พ่อกับพันหัวพันเลขออก
อืม
ท่านหูเอายิ่งซีไปเลย ล่าง
โอ้
ตัวเดียว
โอ้ ล่างให้ซี่ตัวเดียว
ซีตัวเดียว บุละฮะนั่นก่อน
เอาใส่ละล่างวิ่งสี่เนาะ
อืม
เอาของสิละ มันฝ่าว
มันบ่ทันได้นั่นดินี่ เอานั่นน่ะซับนั่นซะก่อน
เกินเกินซะก่อนเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
เออกันซะก่อน
ไผได้บัดค่า เพิ่นได้เลขดีเลขเด็ดมากจังเพิ่นหาแซว
เออ นั่นล่ะ เฮามันบ่ได้ห่มผ้าเหลืองเด้อบ่อยู่ในศีลเด้อเว้าตรงๆเลยบ่ได้อยู่ในศีลนี่นี่เฮามันตัวกันนั่นไปก็ได้
ค่ะ
ครับ
ผู้เพิ่นเก่งกว่าเฮาก็มี อันแนวหมู่นี่อันนี้
ค่ะ
แม่นอยู่พ่อ
เฮาก็ถือว่า มันเป็นของธรรมดาหามันไปถือก็ถือ สี่นี่ น่ารุ่นเด้อบาดนี้
โอ้สี่งวดนี่เนาะพ่อ
อ๋อ สีนั้น
แต่สามนี่บ่บ่มั่นใจจักเที่ยกันสามมา
อืมค่ะ
อืม
มันเป็นไหนบุนี่เป็นจังซั่นละสามนี่มามาทุกเที่ยกันเฮ็ดบ่จังนั้นแต่สี่น่ารุ่น
ครับ
ล่ะ
โอ้
สี่น่ารุ่นอยู่
ลางวดนี้มาเนาะพ่อทาง
มันคิดว่าอยู่แต่ว่าเฮาก็บ่ได้สิเสียแนวมันดอกแต่ว่ามันน่ารุ่นนะสี่
เพิ่นเขียนชื่อใส่บัตรก่อน
ก็จะเสียหลายเนาะพ่อ
อืมเขาจะเสียทอ บัดหาเฮาฝันเฮานั่นนั่นซุ่ม เอฟ ซี ซุ่มเฮาแนมกันอยู่นั่นก็หามันนั่นก็ติดเบิ่งจักตูก็น่าจักคู่ก็น่าว่าจับมาจักใบสองใบก็เล่นกันไปนะ
ค่ะ
อันแนวหมู่นี่ ที่ให้มันเหมาะมันก็บ่เป็นไปบ่ได้ดอก
โอเค
ค่ะ
มันเป็นของธรรมดา
เอาพ่อให้เลข เอาเบิ่งควบคู่กันไปนำพ่อให้เลขวิ่งเลขติดมาก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ เออติดก่อน
แต่เลขดีเลขเด็ดมากก็หามาใส่ของพ่อได้หกกับหนึ่งบนหกกับหนึ่ง
อืม แต่ว่า พุ่นละหาอยู่ดีไม่แห้งกับพุ่นละใกล้ๆจังสิ ฝันละก็จะประกบ
อืม
ค่ะ
จังหานั่นก็จะประกบเบิ่งน่ะนะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะประกบเบิ่งคือเก่าพุ่นละ หามันนั่น
เอาพ่ออันประมาณจักสามมื้อนี่ ประกบคู่ให้บ่พ่อ ประกบคู่บนให้บ่
ย่างย่าง ย่างย่างให้เฮา
เอาสามมื้อยังบ่ได้บ่
ให้เฮาฝันประกอบไปนำนี่แม่คือคือคือตัวนี้เฮาฝันมันก็มัน
โอ้เอาประกอบ นี่เด้พ่อฝันมัน
มัน
นี่เจ็ด
มันก็ว่าว่านั่นดอกก็ถือว่ามัน มันเป็นหลักให้เฮาอยู่นะฝันนะมันก็เป็นหลักคิดให้อยู่
โอ้
ก็คือว่าเก็ดนั่นล่ะ
เอาบนพ่อให้หนึ่ง
คันแม่นคันแม่นเจ้าของบายก็
พ่อให้หกกับหนึ่งบน
ยอมยอมยอมอยู่ที่เห็นงานอยู่วัดกูบายซะบ่เก็ดสิบเอ็ดกับเก็ดหนึ่งนี่
ครับ อืม
บ่คือดอกตัวนี้ก็บ่ก็บ่คือดอกก็คือว่าสิซื้ออยู่ดอกคันบ่นั่นน่ะนะบ่บ่บ่ซื้อบ่เล่น
ค่ะ
อันนี้พ่อบ่ซื้อจักบาทเลยแม่นบ่
ดอกคันว่าบ่เล่น คันว่าบ่เล่นคือบ่เล่นเลยบ่บ่บ่ห่วงเลยแต่ว่าได้เว้าให้ฟังแล้วนั่น
โอ้ ครับ
กลับมาห้วยเป็นจังไดน้อเลขนี่มันไปให้เขาเจ้าบ่น้อติดให้บ่น้อ ก็เลยนั่งคิดอยู่ดิมาฮอดก็ไปเสียบไว้แบตนั่น
ค่ะ
ก็เลยว่ามาจักหน่อยมันจังสิไปกดเบิ่งอะนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเห็นรถมาเอ้า
อ่ะพี่น้อง
เบอร์รถนี่กูคุ้นนะ
<laughs>
แต่ว่าเห็นหน้าใจนั่งแต่ว่าเห็นหน้ามันก็บ่รู้จักกันดอกก็พอล่างๆนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
อ่ะพี่น้อง
ท้ายรถน่ะเออแม่นแล้วรถเขานั่นแล้วแล้วว่า
อืม
ผมเคยเห็น
บนพ่อให้วิ่ง
เออหกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่ง ล่างวิ่งสี่ตัวเดียว
บ้างสี่ตัวเดียวนั่นละแต่ว่าก็พิจารณาเอา
อืม
ให้เฮาก็ได้
ครับ
หามันแม่นบ่แม่นก็สิเฮ็ดจังได
ครับ พ่อว่าต้องอีกจักอาทิตย์หนึ่งเนาะพ่อเนาะจังสิประกบคู่ให้
เออเออเออให้นั่นสักก้อนให้พิจารณาไปสักก้อน
ประกบคู่บนให้เนาะพ่อเนาะประกบคู่บนเนาะ
ก็จังสินั่นเออจังสิประกบกู
อืม พี่น้องเฮาก็ได้โชคได้ลาภนำพ่อเพิ่นอยู่ดอกติ
ห้ามมันก็พิจารณาเอา อืม หามันโชค
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีโชคดี
หลายๆครับ
ขอบคุณ
มาปัด
โชคดี
ค่ะ
แนวทาง
โชคดี
กันต่องวด
โชคดี
เอาพี่น้องก็คือแคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ
อืม นั่นละ
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางทีมงานนะครับเด้อ คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม